ครับ เรามาทบทวนในเรื่องของลำดับเลขคณิตกันก่อนนะครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่าลำดับที่เขาให้มาเป็นลำดับเลขคณิต เราจะรู้ได้จากผลต่างร่วมนะครับ หรือค่า d โดยวิธีการหาค่า d หามาจากพจน์หลังลบพจน์หน้า โดยสองพจน์นั้นต้องทำไมครับ ติดกันด้วยนะครับ และเขามีค่าเท่ากัน จึงจะบอกได้ว่าลำดับชุดนี้เป็นลำดับเลขคณิต เมื่อทราบว่าเป็นลำดับเลขคณิต เราสามารถหาพจน์ทั่วไปของลำดับเลขคณิตได้ที่ว่าด้วย เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณ d แต่ถ้าเราสมมุติแล้วครับว่าเอาพจน์หลังลบพจน์หน้าแล้วนะครับ แล้วมีค่าไม่เท่ากัน เขาอาจจะเป็นลำดับอื่น ซึ่งวันนี้สิ่งที่จะสอนก็คือลำดับเลขาคณิต ตามบทนิยามบอกว่าลำดับเลขาคณิตคือลำดับที่มีอัตราส่วนของพจน์ที่ n บวกหนึ่ง ต่อพจน์ที่ n เป็นค่าคงตัวที่เท่ากัน ทุกจำนวนเต็มบวก เรียกค่าคงตัวนี้ว่าอัตราส่วนร่วม โดยเราสามารถหาค่าอัตราส่วนร่วมหรือสัญลักษณ์ของค่า r ได้จากพจน์หลังหารพจน์หน้านะครับ เมื่อเอาพจน์หลังหารพจน์หน้าแล้ว แล้วเขามีค่าเท่ากันนะครับ นั่นหมายความว่าลำดับชุดนี้เป็นลำดับเรขาคณิต เราสามารถหาพจน์ทั่วไปของลำดับเรขาคณิตนะครับ ได้จาก เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณ r กำลัง n ลบหนึ่ง นะครับ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณ r ยกกำลัง n ลบหนึ่ง นั่นเอง เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ ตัวอย่างที่ สิบสอง ครับ จงตรวจสอบว่าลำดับต่อไปนี้เป็นลำดับเรขาคณิตหรือไม่ ถ้าเป็นนะครับ จงหาสามพจน์ที่อยู่ถัดไป ก็คือลบหนึ่ง สาม ลบเก้า ยี่สิบเจ็ด และหาต่ออีกสามพจน์นั่นเอง อันดับแรกครับ เราลองมามองดูก่อนว่า เอ๊ะ เขาเป็นลำดับเลขคณิตหรือเปล่า ถ้าเป็นลำดับเลขคณิตคือเอาตัวหลังลบตัวหน้า ถูกไหมครับ นั่นก็คือลองเอาพจน์ที่สองครับ ลบพจน์ที่หนึ่ง สาม ลบลบหนึ่ง เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับสี่ ยังไม่เชื่อครับ ลองเอาพจน์หลัง ลบพจน์หน้าอีกนะครับ ก็คือเอาพจน์ที่สาม ลบพจน์ที่สอง ก็คือลบเก้า ลบกับสาม ซึ่งมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ลบสิบสอง เท่ากันไหมครับ ไม่เท่ากัน นั่นหมายความว่าลำดับชุดนี้ไม่ใช่ลำดับเลขคณิตแน่นอน เราก็มาลองพิสูจน์ดูว่าเป็นลำดับเรขาคณิตไหมนะครับ การพิสูจน์ลำดับเรขาคณิตก็คือพจน์หลังหารพจน์หน้า เอ เอ็น บวกหนึ่ง หารด้วย เอ เอ็น นะครับ พจน์หลังหารพจน์หน้า อ่ะ มาลองดูกันครับ ลองเอาพจน์ที่สองหารพจน์ที่หนึ่งดู นั่นก็คือสามหารด้วยลบหนึ่ง ซึ่งมีค่าเท่ากับลบสาม ยังไม่เชื่อครับ ลองเอาพจน์ที่สามหารพจน์ที่สองดู นั่นก็คือลบเก้า หารด้วยสาม ซึ่งมีค่าเท่ากับลบสาม เอาอีกสักตัวหนึ่งครับ ลองเอาพจน์ที่สี่หารพจน์ที่สามดู นั่นก็คือยี่สิบเจ็ดหารด้วยสาม ขอโทษครับยี่สิบเจ็ดหารด้วยลบเก้า โอเค เท่ากับลบสาม เห็นไหมครับ สังเกตได้ว่า คำตอบของเขาครับ เท่ากัน นั่นหมายความว่าลำดับชุดนี้ เป็นลำดับเรขาคณิตแน่นอน เมื่อเรารู้แล้วล่ะ รู้แล้วครับว่าเขาเป็นลำดับเรขาคณิต จะหาสามพจน์ถัดไป นะครับ ย้อนกลับนิดนึง ถ้าเป็นลำดับเลขคณิต หาค่า d โดยการเอาพจน์หลังลบพจน์หน้า จะหาพจน์ถัดไปเอาไปบวกกับค่าตัวสุดท้าย ดังนั้นเรขาคณิตครับก็จะตรงข้ามกันนะครับ หาค่า r โดยเอาพจน์หลังหารพจน์หน้า เอาค่า r ไปคูณนะครับกับตัวสุดท้าย นั่นก็คือเราจะได้ ยี่สิบเจ็ด ครับ คูณกับลบสาม ซึ่งมีค่าเท่ากับ ลบแปดสิบเอ็ด พจน์ถัดไปครับ ก็จะได้ลบแปดสิบเอ็ดคูณกับลบสาม มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ เท่าไหร่เอ่ย สองร้อยสี่สิบสาม นั่นเอง และเอา สองร้อยสี่สิบสาม ครับ คูณกับค่า r คือลบสาม ก็จะได้ค่าลบนะครับ เจ็ดร้อย ยี่สิบเก้า เรียบร้อย ลองไปดูตัวอย่างตัวถัดไปครับ อี เอ็กซ์ สิบสาม จงเขียนพจน์ที่แปดของลำดับเรขาคณิต ซึ่งมีพจน์แรกเท่ากับเศษสองส่วนรูทห้า และอัตราส่วนร่วมก็คือ r เท่ากับเศษหนึ่งส่วนรูทสอง สิ่งที่เราทราบก็คือพจน์แรกก็คือ เอ หนึ่ง สองส่วนรูทห้า และ r ครับเท่ากับหนึ่งส่วนรูทสอง โจทย์ถามหาพจน์ที่แปด นะครับ เราสามารถหาพจน์ที่แปดได้จากพจน์ทั่วไปของลำดับเรขาคณิตครับ ที่ว่าด้วย เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณ r ยกกำลัง n ลบหนึ่ง เราสามารถหา เอ หนึ่ง ได้นะครับ อ่ะ มาลองดูกัน ขอไปครับ เราสามารถหาพจน์ที่แปดได้เนาะ ก็คือแทน n เป็นแปด เอ แปด ครับ เท่ากับ เอ หนึ่ง สิ่งที่โจทย์ให้มาคือ สอง ส่วนรูทห้า คูณกับ r r คือ หนึ่ง ส่วนรูทสอง ทั้งหมดยกกำลัง n ครับ ก็คือ แปด ลบหนึ่ง ต่อไปครับเราจะได้สองส่วนรูทห้า คูณกับอะไรครับ หนึ่งส่วนรูทสองทั้งหมดกำลังเจ็ด คุณสมบัติของเลขยกกำลังบอกว่าถ้า a ส่วน b ทั้งหมดกำลัง n จะมีค่าเท่ากับ a กำลัง n ส่วน b กำลัง n ใช้คุณสมบัติข้อนี้ได้ เราก็จะได้หนึ่งกำลังเจ็ดส่วนด้วย รูทสองทั้งหมดกำลังเจ็ด อ่ะหาค่าให้เป็นผลสำเร็จครับได้สองส่วน รูทห้า คูณกับหนึ่งส่วนรูทสองกำลังเจ็ดได้เท่าไหร่ครับ รูทสองกำลังเจ็ดหมายถึงรูทสองคูณกันเจ็ดครั้งรูทสองคูณรูทสองคูณรูทสอง คูณรูทสองคูณรูทสองคูณรูทสองและคูณรูทสองเจ็ดครั้ง เหมือนกันสองตัวดึงออกมาได้หนึ่งตัวเหมือนกันสองตัวดึงออกมาได้หนึ่งตัว เหมือนกันสองตัวดึงออกมาได้หนึ่งตัว รูทสองตัวนี้ไม่มีคู่ครับก็ติดรูทสองไว้ก่อนและเอาที่เหลือคูณกันได้ แปดรูทสองนั่นเอง โอเค เราก็จะได้ แปดรูทสองนะครับ วิธีการคูณเศษส่วนคือเศษคูณเศษและส่วนคูณส่วนเราก็จะได้ เอ แปด เท่ากับสองคูณหนึ่งเป็นสองครับ ส่วนด้วย วิธีการคูณรูทครับเอาตัวรูทคูณตัวรูทนะครับก็คือแปด รูทห้าคูณสองเป็นสิบได้แปดรูทสิบ เราสามารถตัดทอนได้นะครับสองตัดแปดเนาะ ผลสำเร็จของเราก็จะเป็นอะไรครับ หนึ่งส่วนรูทสิบ ขออภัยครับหนึ่งส่วนสี่รูทสิบ หนึ่งส่วนสี่รูทสิบ เสร็จหรือยังครับน่าจะยังเราไม่นิยมให้ตัวส่วนติดรูท ก็เลยนำรูทสิบคูณเข้าทั้งเศษและส่วน เวลาคูณเหมือนเดิมครับเศษคูณเศษส่วนคูณส่วน ก็จะได้รูทสิบส่วนเท่าไหร่ครับสี่คูณสี่รูทสิบคูณรูทสิบรูทสิบคูณรูทสิบได้สิบ สิบคูณสี่ได้สี่สิบ ดังนั้นพจน์ที่แปดของเราจึงมีค่าเท่ากับรูทสิบส่วนด้วยสี่สิบนั่นเอง โอเค อีกสักข้อหนึ่งครับ ตัวอย่างที่สิบสี่ กำหนดให้พจน์ที่เจ็ดของลำดับเรขาคณิตเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบแปด และอัตราส่วนร่วมเท่ากับสองจงหาพจน์แรกก็คือถามหา เอ หนึ่ง สิ่งที่โจทย์ให้มาคือ เอ เจ็ด ครับมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบแปด และ r เท่ากับ สอง โจทย์ถามหา เอ หนึ่ง ครับ เราสามารถหาได้จากพจน์ทั่วไปของลำดับเรขาคณิตที่ว่าด้วย เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณกับ r ยกกำลัง n ลบหนึ่ง เราทราบ เอ เจ็ด ครับ ให้ n เป็น เจ็ด เลยเท่ากับ เอ หนึ่ง ครับ สิ่งที่โจทย์ถามหา r คือ สอง ยกกำลัง n n เป็น เจ็ด ลบหนึ่ง นั่นเอง เอ เจ็ด เราทราบค่าคือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับ เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณ สอง กำลัง หก สอง กำลัง หก มีค่าเท่ากับ เท่าไหร่เอ่ยครับ เท่ากับ หกสิบสี่ นะครับ เท่ากับ หกสิบสี่ เราก็จะได้ครับ หกสิบสี่ เอ หนึ่ง ใช้คุณสมบัติการสลับที่ครับ ก็จะได้ หกสิบสี่ เอ หนึ่ง เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เอ หนึ่ง ของเราครับ จึงมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หาร หกสิบสี่ ซึ่งมีค่าเท่ากับ สอง ดังนั้นพจน์แรกของเราจึงมีค่าเท่ากับ สอง นั่นเอง โอเคไหมครับ โอเคครับ ดังนั้นครับ ให้นักเรียนนะครับ ลองทำแบบฝึกหัดที่ ห้า ดูนะครับ โดยทำข้อ หนึ่ง สาม และ ห้า ครับ โอเคครับผม